สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ มีของมาใหม่นะครับ เป็น เบาะ bucket seat เอาไว้เล่น sim racing โดยเฉพาะนะฮะ อันนี้น่าจะมีแต่เบาะกับโครงมานะครับ ส่วนตัว cockpit เดี๋ยวผมจะ มาประกอบทำเองนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สิ่งที่ผมสั่งไป สภาพมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับว่าของมันครบไหมนะฮะ โอเคครับ เอาดูการแพ็คมาครับ แพ็คมาค่อนข้างดีนะฮะ อันนี้สั่งจาก แอปสีส้มนะฮะ เบาะสีดำนะครับ สีดำด้ายแดง โอ้ ดูแล้วสวยแล้วสวย โอ้โห กินหึงมาใช่ไหมกินหึงกินใหม่ครับ อ่ะ มาแล้วครับ หลังจากที่เราแกะมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เช็คสภาพสินค้า ก็มีรอยย่นตรงนี้นิดนึง กับตรงนี้นะฮะ น่าจะเกิดจากการขนส่ง แต่ว่า ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ มันย่นเพราะว่าเขาน่าจะเย็บมาใหญ่เกินไป แล้วตอนห่อ มันน่าจะรัดไปนิดนึง สีดำด้ายแดง ข้างล่างมีราง ยึดมาให้ด้วยนะครับ นี่ เดี๋ยวเราทำ support ยึด 4 จุดนี้เอา เพราะนั้น ใช้ด้านได้เลย นี่ปรับเลื่อนได้เข้าออก โอเค นี่ปรับพนักพิง อ่ะฮะ เดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วเขาว่ากันอีกทีนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็ เตรียม half cockpit ของเรานะครับ โดยการถอด ตัวพวงกับตัว paddle ออกแล้วนะครับ ให้เหลือแต่ตัว half cockpit pure ๆนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะไปทำ support ยึดมันนะครับ เข้ากับตัวเบาะนะฮะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ นำภาพมาให้ชมกันนะครับ ก็ cockpit ตัวนี้ซื้อมา 2,000 กว่าบาทนะครับ ส่วนเบาะตัวนี้ซื้อมาประมาณ 3,500 นะครับ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะฮะตะกี้นี้ก็เอามา ลองนั่งดูเรียบร้อยแล้วว่าเราจะปรับระยะสักเท่าไหร่ดี อ่ะโอเคครับ เดี๋ยว ขอเก็บของก่อน แล้วก็ จะเข้าไปเชื่อมข้างในแล้วฮะ เราเพิ่งรื้อกันเสร็จเมื่อเช้านี้นะฮะ เอาละครับ ตอนนี้เราก็ได้เสริม ฐานของเบาะเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ150 150ได้ไหม150นะฮะสองข้าง เดี๋ยวเรากำลังรอเหล็กอีก2เส้นนะเพื่อจะดามจากนี่ไปถึงนู่นนะให้มันแข็งแรง ส่วนในตัว support ตัวนี้ก็จะเอาไว้รับตัว support ที่ยึดกับตัว paddle อีกทีนะครับ ส่วนรู4รูนี้นะฮะ1 2 3 4 4รูนี้มันจะเอามา knock down กับ ตัวนี้นะครับ ข้างใต้นี้มันจะมีน็อตอยู่ข้างล่าง4ตัว เรายึดติดด้วยการขันน็อตนะฮะ นี่ครับ มันจะมีรูน็อตอยู่ เราก็จะมาวางตรงนี้แล้วก็ยึดน็อต โอ้ทุกอย่างประกอบได้หมดเลยครับ เพราะนั้นฐานเราก็จะมีเท่านี้นะฮะ นี่ครับ ดูแล้วง่ายถอดประกอบดิถอดประกอบได้ง่ายด้วยครับ ใช้เป็นเหล็กกล่องขนาด25 คูณ 25นะครับหนา2 มิล อันนี้เป็นเหล็กที่เราเหลืออยู่นะครับ โครงตัวนี้ต้นทุนน่าจะไม่ถึงประมาณ1,000นะครับไม่น่าเกิน เหล็กไม่ถึงเส้นแน่นอนประมาณเส้นหนึ่ง บวกค่าแรง ค่าเชื่อมอะไรอีกก็1,000ได้สบายไม่ถึง1,000นะครับ เบาะอีก 3,500 รวมโครงก็ประมาณ 4,000 กว่าบาท 4,000 กว่าบาทบวกชุดนี้อีกชุดนี้ผมซื้อมา 2,000 กว่านะครับแต่ถ้าผมทำเองเนี่ย โอ้พันปลายๆก็น่าจะทำได้นะเนี่ยพันกลางๆเนี่ยครับ เอาไปมาต้นทุนเนี่ยรวมเบาะรวมอะไรนะครับก็น่าจะ ต้นทุนจริงๆก็น่าจะไม่เกิน 5,000นะ เอ้ยไม่ใช่ดิ ไม่เกิน 6,000 ประมาณ 6,000 ต้นทุนนะครับ โอ้ถ้าผมทำขายนี่ ชุด cockpit ราคาไม่ถึงหมื่นนี่คิดว่าจะขายได้ไหมเอ่ย นะฮะ ช่างไปตัดมาให้แล้ว นี่ครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเรามาว่ากันอีกทีนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงของการประกอบ โครงเบาะเข้ากับฐานนะครับ โอ้ย เราเพิ่งเจียเก็บงานกันเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ เข็นได้ครับเข็นได้ สวยงามทีเดียวครับนี่ลูกเงิน3คนครับ
อันนี้ก็มาบังหน้า
ตอนนี้เราเชื่อมเสร็จแล้วนะครับก็ ใส่ล้อเรียบร้อยทำ support ขึ้นมาเรียบร้อย แล้วก็ ติดตัว ยึดน็อตให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าเราจะได้แกะถอดง่ายๆหน่อย ตอนนี้กำลังเก็บงานอยู่นะครับ วันนี้คงจะไม่ทันทำสีได้แน่ๆเลย แต่ต้องเอาไปลองก่อนนะครับ เข็นได้นะครับมีล้อเป็นล้อเบรกล็อกได้ด้วยนะครับทั้ง4ล้อครับ นะครับตอนนี้ cockpit เราที่เราทำเองก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าผลงานของเราเป็นยังไงกันบ้างนะครับ แทน เป็นไงบ้างครับอันนี้คือเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูรอบๆเลยครับ ทำโครงเป็นฐานที่นั่งขึ้นมา ทำเป็นรถเข็นเลยนะครับหมุนได้นะครับ ล้อ4ลูกนี้หมุนได้นะครับเราหมุนได้เลยนะฮะนี่ หมุนได้เลยนะครับ ล้อเบรกนะครับตอนเราเล่นเราก็ล็อกเอานะฮะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ ตอนนี้ขนาดที่ผมทำไว้เนี่ย ความกว้างนะครับ อยู่ที่50เซนมาเดี๋ยวขอวัดก่อน ตลับเมตรนิดนึงครับ ขนาดที่ผมทำไว้อยู่ที่ประมาณ50เซนนะครับนะ51เซน ส่วนความยาวเนี่ยอยู่ที่ 1,300 นะครับ 1,300 มิลลิเมตรนะครับ หรือ 130 เซน ส่วนความสูงนะครับ จากพื้นถึงปลายเบาะ อยู่ที่550 มิลนะครับ หรือ 55 เซนนะครับ ตัว half cockpit ผมอันเดิมเนี่ย ก็เอามาวางด้านบนนะฮะ แล้วเชื่อมติดเลย ปกติเราจะขันน็อตก็ได้นะครับ แล้วตัว support ของไอตัว paddle เนี่ย ผมก็เชื่อมตายเลย หาตำแหน่ง ที่เราต้องการแล้วเราเชื่อมเลย นะฮะแล้วเราก็เอาตัว paddle ตัวนี้มาลองวางดูนะครับ เบาะเราสไลด์ได้นะครับ เพราะมันมีตัวแกนปรับให้สไลด์ได้อยู่ตรงนี้ ตำแหน่งนี้คือท่าที่ผมนั่งแล้วมันโอเคที่สุดแล้ว เว้นแต่ว่าถ้าเรา ขยับไอตัวพวงขึ้นมา เราอาจจะต้องถอยเบาะไปอีก ก็ประมาณนี้ฮะคือหลักการง่ายๆก็คือขอให้ปลายพวงมาลัยนะครับมันตรงกับขอบเบาะหรือกินเข้ามาในขอบเบาะนิดนึง หรือถ้าจะห่างก็ห่างนิดนึง มันถึงจะเป็นท่านั่งที่ค่อนข้างจะสบายนะครับสำหรับผม ส่วนตัว paddle เนี่ย อันนี้มันก็ไม่ได้ชันมากนะครับ ไม่ได้ถึงกับเป็นท่านอน จะเป็นท่านั่งประมาณผมขับกระบะ จะไม่เหมือนขับเก๋งขับเก๋งจะนอนมากกว่านี้นะครับ ก็งบประมาณนะครับอยู่ที่ เบาะ3,500มีแผ่นอลูมิเนียม แล้วก็มีโครงเหล็ก อยู่ประมาณ 6,000 ครับ เบ็ดเสร็จเรียบร้อยเนี่ยอยู่ประมาณ 6,000 บาท ไม่เกินนี้นะครับ แต่ถ้าเราทำขายทั้งตัวนี่ผมว่าประมาณสัก10,000น่าจะได้นะรวมเบาะเลย 10,000 บาท ผมว่าขายได้อยู่ ราคานี้ไม่เจ็บตัวอ๋อลืมไปมันมีล้อด้วย ล้อ4 นิ้วยูริเทนสีเทาครับ เป็นล้อนะฮะ ล้อเบรกด้วยนะครับนี่พอเบรกปุ๊บมันก็จะล็อกเลย กดลงไปปุ๊บเบรกได้เลย เล่นเสร็จแล้วก็ เข็นเก็บครับ อยากมาเล่นก็เข็นกลับมานี่ครับง่ายๆเลยครับ สวยงามไหมครับ เอาพวงตัวไหนมาใส่ก็ได้นะครับ เพราะว่าตัว half cockpit เนี่ย มันสามารถยึดได้ หลายตัวอยู่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ เบาะสวยงามทีเดียว Sparco ครับ ดูโดยรวมแล้วโอเคนะฮะ ลองไปทำดูครับเพื่อนๆ มีแค่ หินเจียตู้เชื่อม แล้วก็โซโล่ได้เลยครับ แผ่นอลูมิเนียมนี่สวยด้วยนะนี่ โอเคครับ สวัสดีครับ